สวัสดีค่ะ Porwow Channel นะคะ เอ้า ดูน้อง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่อีกแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะ พามากินข้าวเช้ากันนะคะ นี่เรามาร้านนี้ ข้าวโซอิ นี่เราเข้ามาแล้ว
อันนี้จะอยู่ตรงเมนูทานเล่นด้านบนเลยนะคะ ติ๊กเหมือนสั่งปกติได้เลยค่ะ แล้วก็ข้าวซอยทานเนื้อไหมคะ
นี่อันนี้เมน
ลองนิ้วกลาง
อันนี้เมนู
เขินแย่เลยแซวอะไร
เห็นแย่เลยอ่ะ อันนี้
อันนี้ ทางร้านมีผ้ากันเปื้อนด้วยค่ะ แต่คนนี้เขาจะไม่ใส่ ใช่ไหม คนนี้เขาจะไม่ใส่ใช่ไหมคะ
ฉันกินไม่หกหรอก
<laughs> เดี๋ยวคอยดูคนกินไม่หกนะ เราใส่เราใส่ใส่ ปรืด <laughs> ของเรามาแล้วเป็น ข้าวซอยเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น อันนี้
ข้าวซอยไก่กับหมูตุ๋น
ไก่กับหมูตุ๋น อันนั้นเป็นเนื้อ
เนื้อน่องลายกับใบพาย
อ่าฮะอันเนี้ย
ก็อันนี้เป็นหอยเชลล์กับกุ้งและไข่กุ้ง
อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นของทานเล่นนะคะ
หลายอย่าง
พร้อมน้ำเก๊กฮวยและ ชาเขียวมะลิ ผ้ากันเปื้อน คุณดิวบอกให้เอากลับ ไปด้วย <laughs> แต่นี่คนนี้บอกว่า
ใส่เดิน
ใส่เดิน <laughs> อย่าให้เห็นว่าถอดออกนะ อันนี้ค่าเสียหายนะคะ อันนี้เรามาคาเฟ่กันต่อนะคะ คาเฟ่ชื่อว่าอะไร ให้กุ๊กกุ๊กเป็นคนอ่านค่ะ
เดอะบาริโซ
ปิงริเวอร์
แอตติงริเวอร์ มีหลายสาขา
เรามาสั่งน้ำกันตรงนี้
เดอะบาริโซ
ยกดื่มได้เลยไม่ต้องใช้หลอดนะครับครับตัวนี้เป็นใบชาผสมเกลือน่าจะมีรสเค็มหน่อยไปตัดรสเปรี้ยวของเครื่องดื่มนะครับ ไปทานด้านในบ้านได้ครับซ้าย
ที่เราสั่งนะคะ แก้วเปล่าค่ะ
หมดอีกแล้วอ่ะ
ตัวสูบน้ำค่ะ ตกลงอันนี้ลายแก้วหรือกินได้
กินได้นะแต่รสชาติมันแปลกแปลกๆอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็นอะไรนะ
มัทฉะโคโคนัท
มัทฉะโคโคนัทของเธอคือ Pink Panther แล้วก็อันนี้
พูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ชื่ออะไรพีชิโน่ พีชิโน่
เธอ
พีชิโน่
มะพร้าวจริงๆมะพร้าว
ทุกคนค่ะ น้องคนนี้ เขาเรียกอันนี้ค่ะ
มันกินได้จริงไหมอ่ะ
ไม่ออกลูกเลย
นี่เรามาคาเฟ่ ชื่อว่ากลิ่นนะคะ นี่กลิ่น
กินไหม
ฮะเอาเอา เหมือนกันเลยไม่เอาละทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว งับ ดีไหม อร่อย นี่ห้องพักเรานะคะ เราพักที่ เดอะนิมมานโฮเทลค่ะ ว้าว มืด เอาอันนั้นมาเสียบสิการ์ดอะ สักครู่นะคะ นี่อันนี้ห้องเราค่ะ ดูดีอยู่นะ สะอาดสะอาด มีอันนี้ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ เราล้างหน้าตรงนี้เหรอ นี่ล้างหน้าตรงนี้ โอเค นี่เรากลับมาซ้ำที่ ดีแฟมอีกครั้ง นี่อันนี้ที่เราสั่ง นี้ทางร้านมีโปรพับนก ลด ห้าบาทด้วย อันนี้ก็ขมักเขม้น
คนละ คนละห้าบาท
ใช่คนละห้าบาท ขมักเขม้นจัด <laughs> นี่ นกคลอดออกมาแล้วตัวหนึ่ง แล้วดูนกของคุณดิวค่ะ <laughs> บินได้เหมือนกัน นี่เรามาทานอาหารเช้าที่ร้าน อรุณสวัสดิ์นะคะ ชึบมีคนเดินออกมาค่ะ <laughs> อันนี้เมนูของร้านนะคะ อันนี้อาหารเช้าที่เราสั่งนะคะ อ่ะกินสองคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะคะ เราจะมาซื้อชุดเด็ก ซื้อชุดเด็กให้ปันปัน เพราะว่า คนขายอยู่ไหน ที่ มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย จะซื้อ ชุดให้ตันปัน ซื้อชุด นี่แบบนี้ ใช่ น่ารักมาก แล้วถุงก็น่ารักมากด้วย อันนี้เมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงคำดอกไม้ น่ารักนะคะ ถึงร้านแล้วนะคะ ร้านลาบขมลมโชย นี่โต๊ะน่ารักมาก เราวางของพอเหรอ ถามจริง
นะระวังที่สุด
นี่ค่ะ เราจะมานั่งโต๊ะตรงนี้
ลาบควาย
โอ้โห
เอาอะไรสุกดิบ
ดูสิ เขากินกันแบบว่า
หยิบสิ
ขนาดนี้ แล้วเอาข้าวเหนียว คนอื่นล่ะ
เออ มี สั่งพวกเมนูน้ำไปหรือยัง
ที่เราสั่ง
ยังไม่มีต้ม
ต้มแซ่บไหม
ได้
เนื้อหรือหมูเนาะ
หมู
เป็นถ้วย ต้มแซ่บ
<laughs> ขึ้นมาอีกหน้า
ต้มแซ่บหมูปากกาหมดค่ะพี่
ปากกาหมด มาแล้วอาหารที่เราสั่งนะคะ อันนี้ คอหมูย่าง ปีกไก่ นี่ปีกไก่ ผักบุ้งทอด ยำผักบุ้งทอด ส้มตำไทยกับตำปูปลาร้า อันนี้ กุ้งแช่น้ำปลา ลาบควาย อันนี้เป็นไส้ย่าง แล้วเราจะกินกันแล้ว
แกลืมวันนี้
อะไร ก็ต้มแซ่บ
ใช่
อันนี้ ของคุณดิว
โอ้ยรีบตายเธอสู
ที่เราเข้ามา อ๋อ เราต้องเสียตั๋วเข้าด้วย คนละแปดสิบบาท
ปลาว่ายบนดิน
ไหน เอ้า น้องไม่มีน้ำ น้องว่ายดิน เรากำลังจะเข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันนะคะ เฮ้ย ตั๋วเข้า ตั๋วเข้า เอามาแลก เครื่องดื่ม เป็นส่วนลดเครื่องดื่ม เราเลือกเมนูกัน วันนี้กินชาเขียว อันนี้ พีชิโน่ อันโน้นมีไอติมกับ ไดฟุกุ ชาสตรอเบอรี่ลิ้นจี่โซดา วาราบิโมจิ คนเยอะมาก มาถนนคนเดินนะคะ เราเรียกโบทมา รถติดก็เลยไม่ขับรถมา เอ้า
เอา
คนเยอะมากเลย มากินอะไรคะ
หมึกย่าง หนูจ่ายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
เราสั่งมาล่าดูสิ ของเยอะแยะ
ทำกางเกงหนูเข้าขาดก็พอ
ได้นั่งที่พิเศษ
แม่ชมพู
<laughs> น้องตาพัดลมบัง ขออนุญาตนะฮะ วันนี้เรามา ร้านอาหารเช้านะคะ ชื่อว่าเจ็ดโมง อันนี้เมนูนะคะ
ต้องเปิดไหม
โอ้โห
ไอ้บูฉันมีคิ้วแล้วอ่ะ
โอ้โห หมดด้วยความรวดเร็ว อาหารมาแล้วนะคะ มีอันนี้ ก๋วยจับยวนค่ะ มีไข่กระทะ ขนมปังสังขยา ก๋วยจับยวนอีกอัน อันนี้ข้าวต้มน้ำ ขนมปังกระเทียม เจ็ดโมงพวง จะมีโอวัลตินชา ขนมปัง แล้วก็ไข่ลวก กิน ตอนนี้เราอยู่วัดต้นเกวียนนะคะ
ช่อง ดีเอส
จะมาเช่าชุดใส่
พูดว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีชุดผู้ชายตรงนี้ แล้วก็มีคุณผู้ชายท่านนี้ค่ะที่นั่งรอ ไม่ยอมใส่ มันไม่ยอมใส่ค่ะ ไม่ยอม เขาใส่ชุดน่ารักไหม น่ารักไหม กุ๊กกุ๊กกันกุ๊กกุ๊กก็ใส่แต่ว่าดิวไม่ใส่ อันนั้นใส่ใส่ที่ เช่าร้อยสี่สิบบาท พร้อมร่ม พร้อมร่มอันนี้ นี่พอเราแต่งชุดเสร็จแล้วเราก็จะ เข้าไปในวัดกัน อุ๊ย ผ้าคลุมไหล่หลุดค่ะ
ขอโทษนะ ขอโทษนะเอาขึ้นให้หน่อย เอาไหวไหม
นี่
ได้
นี่
เธอไม่รู้
มีคนไม่ใส่ค่ะ
สวยไหมล่ะขนาดไม่ใส่ยังสวยขนาดนี้เลยโชว์ให้เธอเลย
ไปค่ะเดิน
นี่ลายฝรั่ง
ร่มหนักมากเลยอ่ะ
เรามากิน สุกี้ช้างเผือกนะคะ
ฝนตก
ฝนตกใช่ฝนตกเนี่ย เห็นเม็ดฝนหรือเปล่า
ระวังลื่นนะ
เดินขึ้นไปเลยค่ะ สิ่งที่เราสั่งมาครบแล้วเป็นสุกี้เนื้อกับสุกี้
ครบแล้วอะไรฉันกินสองชาม
ทะเลใช่ไหมอันนี้ไง สองชามแล้วเนี่ย
น่ายังไม่สองชั้นสอง
อู้กินกันคนละสองแต่แล้ว
สุดสอง
หิวอะไรเนี่ย
นี่มาแล้วโอเค
โอ้โห เอาอีกแล้ว
โอเค
ดูสิคะ เต็มโตอีกแล้ว โอเค นี่เรามากินของหวานกัน ของหวาน โอ้ยหนาวจัง เมนู เมนูอะไรนะคะ
ต้องอึ่ง
<laughs> ต้มอึ่ง โอ้ตรงนี้ก็มี
ก็เลยอยู่ในโต๊ะ
นี่นะคะถือเมนูมาด้วย
ค่ะ
สี่ห้า
ช็อกโกแลต banana sundae ค่ะ แล้วก็เอา ไดฟุกุที่เป็นถั่วแดงไซส์สอง เอ็กซ์ แอล
ค่ะถั่วแดงวันนี้มีแค่ไซส์
หมดแล้ว
เอ็กซ์ แอล ค่ะลูกค้า
งั้นเอา เอ็กซ์ แอล ก็ได้
รับกี่ลูกดี
หนึ่งค่ะ
หนึ่งลูกนะคะหั่นทานที่ร้านไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ด้วย
วาราบิโมจิ
วาราบิโมจิ
แล้วเธอก็กินอุ้มอุ้มใช่ไหม
อันนั้นน่ะก็อันนี้ มันโยกได้ด้วย ระวัง
ขนมมาเสิร์ฟแล้วนะคะ น้องน้องน้องต้มอึ่งมาเสิร์ฟแล้วนะคะ <laughs> กิน
ทำไมต้องว่านี่มันอึ่ง
อ๋อ น้องต้มอุ๋ง
เหมือนลูกน้องต้มตุ๋นถั่วแดง
อย่าว่าน้อง
<laughs> นี่ค่ะเออแต่ว่าเรากินกันไปอ้าว อ้าว อันนี้ <laughs> อันนี้หายไปแล้วค่ะ อันนี้ยังอยู่นิดหน่อย นี่ค่ะ กินต้มอึ่งสักทีสิ
ต้มตุ๋น ต้มตุ๋นถั่วแดง
<laughs> ชิมต้มอึ่งกันใหญ่เลย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป มีใจให้มัทฉะนะคะ อ่านี่ต้องมาหน้าปู <laughs> ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ได้เข้าสักที
นี่ค่ะ โอ้ my god
ไอติม
อุ้ย เมนูว่าง
อาหารว่าง
เราอยู่ที่สนามบินแล้ว เรากำลังจะกลับบ้านกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย น้องตาลบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย